ท่านครับเมื่อครั้งที่แล้วท่านได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่ากรณีที่มีอาวุธปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงเข้าไปในค่ายพลปตอนะครับยังมีข้อมูลอย่างอื่นอีกที่สามารถบ่งบอกชี้ชัดไว้ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ข้อมูลดังกล่าวนั้นคืออะไรครับท่านครับ
ก่อนอื่นขอทบทวนจากการวิเคราะห์ครั้งที่แล้วก่อนอาวุธดังกล่าวเนี่ยเป็นอาวุธ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แต่เราได้รับข้อมูลมาในเบื้องต้นแล้วก็เป็นข้อมูลที่มีความชัดเจนแล้วเนี่ยคือเสียงการแตกระเบิดเป็นเสียงที่ดังต่อเนื่องกันตลอดนั่นหมายถึงว่าไม่มีการเว้นช่วงของเสียงระเบิดนั้นประการที่สองเนี่ยตำแหน่งของกระสุนตกอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลกันแล้วก็ประการที่สามที่เป็นข้อมูลครั้งสุดท้ายที่ได้รับก็คือเราได้ภาพความเสียหายหรือร่องรอยความเสียหายที่บริเวณเสาอาคารกองร้อยซึ่งอยู่ด้านหน้าของอาคารเนี่ยที่ชัดเจนคือเป็นรอยปูนซีเมนต์ที่แตกกระเด็นออกมาเพราะนั้นเมื่อครั้งที่แล้วเราได้วิเคราะห์แล้วว่าอันดับแรกเสียงปืนในลักษณะเช่นนี้คือเสียงดังต่อเนื่องเนี่ยเราเชื่อว่าไม่ได้ยิงมาจากปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในรุ่นธรรมดาเพราะในปืนรุ่นธรรมดาเนี่ยเป็นปืนที่ยิงทีละนัดซึ่งเป็นรูปทรงที่มีการเห็นกันโดยทั่วไปจนชินตาของประชาชนแล้วนะครับลักษณะปืนลักษณะดังกล่าวเนี่ยจำเป็นที่จะต้องยิงกระสุนทีละนัดโดยการหักลำกล้องลงมาและใส่กระสุนเมื่อยิงเสร็จก็จะต้องหักลำกล้องเพื่อนำปลอกกระสุนออกจึงจะใส่กระสุนนัดใหม่ลงไปได้เพราะฉะนั้นลักษณะของเสียงปืนที่ดังต่อเนื่องคงเป็นไปไม่ได้กระสองตำแหน่งกระสุนตกเมื่อมีการเล็งใหม่นั้นความคลาดเคลื่อนของการเล็งนั้นย่อมมีมากเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่จะตกก็คงจะไม่มีความใกล้เคียงอย่างที่ได้เห็นปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นเราจึงสันนิษฐานว่าถ้าไม่ใช่ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า รุ่นดังกล่าวนี้มีปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในรุ่นอื่นบ้างไหมก็ปรากฏว่ามีปืนในรุ่นของ อี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นลักษณะของการยิงแบบช็อตกันหรือเป็นการยิงแบบปืนลูกซองนั่นหมายถึงว่าใส่กระสุนเข้าไปบรรจุได้ทั้งหมดทั้งรวมในวงเพลิงและสี่นัดเวลาขึ้นลำหรือเพื่อนำกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิงเนี่ยก็จะใช้การดึงลูกเลื่อนซึ่งเป็นลักษณะของทรงกระบอกอยู่ใต้ลำกล้องเนี่ยเมื่อดึงลงมาแล้วก็ชักขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้นำปลอกกระสุนที่ยิงแล้วออกมาแล้วก็นำกระสุนนัดใหม่เข้าไปในรังเพลิงอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น เอ็ม เอ็ม หนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะของลูกโม่บรรจุสิบสองนัดอันนี้เป็นลักษณะการยิงเหมือนปืนลูกโม่เลยทั้งหมดทั้งสามชนิดนี้ระยะยิงเหมือนกันหมดคือมีความแม่นยำในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรลงมาแต่ถ้าเกินกว่าหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรแล้วเนี่ยลักษณะการยิงจะต้องยิงได้เป็นเฉพาะพื้นที่หรือเรียกว่า area target นั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาดูที่ข้อมูลที่เราปรากฏเราจะเห็นได้ว่าหนึ่งลักษณะปืนก็น่าเป็นในรุ่นของ อี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด หรือ เอ็ม เอ็ม หนึ่ง เท่านั้นซึ่งไม่ได้เป็นในรุ่นที่เราจะสามารถเห็นได้โดยทั่วไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น เอ็ม เอ็ม หนึ่ง นั้นน่ะมีหน่วยราชการบางหน่วยที่มีใช้อยู่บ้างประการที่สองความแม่นยำที่ผมบอกไปแล้วก็คือจะต้องอยู่ในระยะประมาณน่าจะต่ำกว่าสองร้อยเมตรลงมาถึงจะมีความแม่นยำทำให้กระบวนกระสุนตกมีความใกล้เคียงกันอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาดูที่แผนที่ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราวาดแผนที่และวาดระยะลงไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าลักษณะการยิงดังกล่าวเนี่ยถ้า ข้ามจากฟากถนนมาในฝั่งตรงข้ามเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์ราชการเนี่ยจะมีโอกาสในการที่จะใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นไปได้ยากหนึ่งถนนดังกล่าวมีสะพานลอยรถข้ามเนี่ยขวางอยู่พอดีในตำแหน่งนั้นสองบริเวณศูนย์ราชการถ้าจะทำการยิงเนี่ยปัจจุบันไม่ใช่เป็นที่รกร้างแต่อย่างใดแต่มีทั้งกาดของกปสแล้วก็มีทหารหน่วยต่างๆเนี่ยวางกำลังอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างจะมากเพราะฉะนั้นการยิงจากฟากฝั่งตรงข้ามของถนนนั้นเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ก็จึงน่าจะทำการยิงอยู่ในฝั่งเดียวกันกับพื้นที่คืออยู่ในฝั่งเดียวกับพื้นที่เขตทหารนั่นเองเมื่อมาพิจารณาในพื้นที่เขตทหารนั้นได้ปรากฏว่ามีอยู่สองพื้นที่ด้วยกันที่น่าสนใจก็คือพื้นที่พงหญ้าที่โล่งซึ่งอยู่ด้านซ้ายกับพื้นที่ที่เป็นบ้านทรงไทยซึ่งเป็นที่พักของแกนนำก็คือพุทธอิสระก็อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ดังนั้นทั้งสองพื้นที่นี้มีโอกาสที่จะถูกนำมาใช้เป็นพื้นที่การยิงแต่เมื่อเรานำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าแล้วมีเหตุผลใดที่เชื่อว่าจะเป็นพื้นที่ไหนมากกว่ากันเราก็นำภาพดังกล่าวโดยเฉพาะภาพที่มีร่องรอยความสูญเสียของอาคารกองร้อยเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเสานั้นมีรอยบิ่นทำให้รู้ว่าทิศทางการยิงนั้นมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ของพื้นที่ซึ่งทิศดังกล่าวเนี่ยถ้าทำการยิงเป้าหมายที่จะกำหนดย่อมไม่ใช่ที่พักของพุทธอิสระดังนั้นการที่พุทธอิสระออกมากล่าวว่าตนนั้นตกเป็นเป้าแต่ผู้ทำการยิงนั้นยิงพลาดไปตกในพื้นที่ของเขตทหารนั้นจึงเชื่อว่าเป็นคำพูดที่เลื่อนลอยและเป็นการสร้างความน่าเห็นใจให้กับตนเองมากกว่าเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าในพื้นที่การยิงเป็นพื้นที่พงหญ้าที่โล่งตรงนั้นทิศทางการยิงอยู่ในทิศทางด้านซ้ายมือเฉียงขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือจะสังเกตได้ว่าไม่สามารถหรือไม่มีความใกล้เคียงที่จะเอาบ้านทรงไทยมาเป็นเป้าหมายได้เลยดังนั้นผู้ที่ก่อเหตุในครั้งนี้จึงเชื่อว่าต้องการที่จะยิงเข้าไปในเขตทหารอย่างเดียวและเมื่อดูเหตุผลหรือแรงจูงใจว่าเหตุผลในการสร้างสถานการณ์เนี่ยผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นควรเป็นฝ่ายใดระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลกับฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลในขณะนี้หรือฝ่ายกบสนั่นเองเรามาดูว่ากบสมีความต้องการหรือไม่แรงจูงใจในการสร้างสถานการณ์ครั้งนี้คืออะไรกบสมีความต้องการในการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องการให้ทหารเข้ามาทำการปฏิวัตินั่นเองจึงน่าเป็นแรงจูงใจให้มีการยิง M เจ็ดสิบเก้า ตกเข้าไปในเขตทหารเพื่อทำให้ทหารรู้สึกไม่พอใจแล้วก็คิดว่าจะต้องเป็นฝ่ายมวลชนสนับสนุนรัฐบาลทำให้ทหารไม่พอใจและจะออกมาปฏิวัตินั่นคือเป้าหมายง่ายๆที่จะทำให้เกิดการสร้างสถานการณ์แต่หากเป็นมวลชนที่สนับสนุนรัฐบาลจะทำการยิงหรือไม่เราเชื่อว่าเป็นไปได้ยากเพราะปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการหลีกเลี่ยงการสร้างเงื่อนไขในการปฏิวัติของทหารเพราะฉะนั้นเขาไม่มีความเป็นใดๆที่ต้องยิงเข้ามาในเขตทหารเลยดังนั้นหากเราย้อนกลับมาดูที่รูปภาพอีกครั้งหนึ่งก็จะสังเกตได้ว่าในทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นพื้นสีแดงนั้นก็คือพื้นการยิงที่จะเข้าไปสู่เขตทหารอันดับแรกคือไม่ได้มีเหตุผลที่ทำการยิงไปยังที่พักของพุทธอิสระแต่อย่างใดเพราะว่ามันคนละทิศทางกันก็สองแรงจูงใจที่จะทำการยิงนั้นมวลชนของฝั่งรัฐบาลเป็นไปไม่ได้ที่จะทำการยิงเพื่อให้ทหารปฏิวัติเพราะเขาต้องการหลีกเลี่ยงการปฏิวัติดังนั้นคนที่ยืนยิงตรงจุดนี้จึงน่าเชื่อว่ามาจากกบสนั่นเองเป็นผู้ทำการยิงเพื่อให้เข้าสู่เงื่อนไขการปฏิวัติที่ตัวเองต้องการ
ครับจากที่ท่านวิเคราะห์มาก็พอจะสรุปได้ว่าเป็นแนวทางในการสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องให้ทหารออกมาปฏิวัติใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป็นความพยายามของกปสในพื้นที่นั้นและก็คนที่ยืนยิงอยู่ในขณะนั้นเนี่ยหากเป็นฝ่ายตรงข้ามเชื่อว่าถูกจับหรือถูกทำร้ายร่างกายโดยกาดของกปสไปแล้วเพราะในขณะนั้นเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่อิทธิพลและก็มีกาดกปสเนี่ยยืนอยู่เป็นจำนวนมากเพราะนั้นคงไม่รอดสายตาของกาดกปสไปได้
ท่านครับร่องรอยความเสียหายในสถานที่ราชการนะครับเกี่ยวโยงหรือเกี่ยวพันกับทิศทางการยิงยังไงบ้างครับ
ร่องรอยดังกล่าวเนี่ยไปปรากฏอยู่ที่อาคารกองร้อยหรือที่เป็นที่พักของพลทหารในพื้นที่เขตทหารนั้นลักษณะของอาคารเนี่ยเป็นการหันหน้าลงสู่ทิศใต้นั่นหมายถึงว่าผู้ที่กระทำการยิงเนี่ยจะต้องมาจากที่ก้างของภาพดังนั้นเมื่อดูร่องรอยเนี่ยการเสียหายเนี่ยไปกระทบอยู่ที่เสาของอาคารซึ่งเป็นรอยบิ่นของปูนเนี่ยมีทิศทางเนี่ยชี้มาทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้จึงเชื่อว่าพื้นการยิงต้องเกิดจากผู้ที่ยืนยิงอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้
ครับเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับทิศทางในการยิงนะครับครับสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณท่านมากเลยครับได้ให้ความกระจ่างข้อมูลในการวิเคราะห์สถานการณ์ครับขอบคุณท่านมากครับ